ท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกความลับในเกม PK XD นะ คือ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รู้นะ เข้าเกมไป ท่านผู้ชมน่าจะดูออกนะพอเข้าเกมไกลว่าความลับของผมมันคืออะไร แต่ถ้าใครดูไม่ออกนะผมก็จะบอกนะ เดี๋ยวลองโหลดก่อนแป๊บนึงโอเคโหลดเสร็จแล้ว นี่คือความลับของผมครับ ผม ในเวลา 3 ปีผมไม่เคยเปิดหน้าตัวเอง ในเกมนี้เลย <coughs> ผมไม่เคยเปิดหน้าตัวเองในเกมนี้เลยนะ ใน3 ปีอะ ไม่มีใครเคยเห็นหน้าผมเลย ยกเว้นผมนะคนเดียว ผมไม่เคยเปิดถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปแล้ว รีบถ่าย มันถ่ายเสร็จยังวะเนี่ย นี่เพื่อนผมนะครับ ผมถ่ายด้วย ในเวลา10 ปีผมไม่เคยเปิดหน้าตัวเอง นี่ผมพูดจริงอะ ผมไม่เคยเปิดหน้าตัวเองเลย ผมไม่เคยเปิดหน้าตัวเองผมก็จะไม่ โอเค ในวันนี้ผมก็จะไม่เปิด แต่ถ้าใครอยากเห็นหน้าผมจริงๆก็ รอนานนะครับ ผมจะมาบอกกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะ มันมีกิจกรรมใหม่อยู่นะ อะไรวะ ไม่ดิมันมีห้องใหม่ในเกม P X P P X อะไรอย่างนี้อยู่นะ มันอยู่ในเกมเนี้ย มันมี ที่ซื้อของคริสต์มาสโดยเฉพาะเลยนั่นก็คือนี้ แล้วเราถ้าเกิดเราดิ่งได้เราก็จะเก็บไอ้อันนั้นได้กล่องอะใครเห็นบ้างนะ ใครเห็นหรือเปล่า นั่นนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวนะ ตรงนั้นอะ เดี๋ยว ไป เอาใหม่สิ แบบนั้นเลยแบบนั้น ย่า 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 มีคนมาซื้อของ ย่า ย่ามีคนมาซื้อของ โอเคครับมันก็จะเป็นเฮ้ยมีแสงเหนือด้วยผมเพิ่งเห็น ตอนคืนผมเพิ่งเห็นแสงเหนือเนี่ย แสงเหนืออันบักเทิมเลย โอเคเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกิจกรรมข้างใน แล้วผมก็จะมาบอก ความในใจว่าทำไมผมไม่อยากออกหน้าในเกมนี้นะครับ อาจจะ ว่า นี่คือวันคริสต์มาส ว่าไงเจ้าเอล ไม่ว่าไงเจ้ามนุษย์ ฉันน่ะคือเอลฟ์และฉันน่ะ จะแจกของคริสต์มาสซื้อได้ก็แค่ต้นไม้คริสต์มาส เนี่ยคือของที่ซื้อได้ คือของที่ซื้อได้นะครับก็จะมีดังนี้ ผมอยากได้อันนี้มากเลยเนี่ยอันเนี้ย แต่ผมไม่ชอบอะดูมันไม่สวยไม่เท่ อันไหนมันน่าสนใจครับท่านผู้ชมผมคิดว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะ รถไฟ แต่ว่า ของที่ผมจะมาซื้อในวันนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ นั่นก็คือของไอ้เจ้าหมาน้อยของผมนั่นเองด็อก ซื้อเลย แล้วก็ผมมาซื้ออันนี้อีกนะครับ ทีวี ตังเหลือ5อันนี้เป็นของหมา ถ้าอันนี้มันที่อาบน้ำหมาเหรอ เพิ่งรู้นะ หมาต้องกินช็อกโกแลตแต่ว่าผมขี้เกียจซื้อมันตังไม่มีละ ไปละแค่นี้นะ แล้วเราก็ไปดูตรงนี้เลย ตัวนี้คืออะไรวะ คืออะไรอ่ะเอาสัตว์เลี้ยงนี่หว่าขายสัตว์เลี้ยง ช้างเหรอ เฮ้ยผมอยากได้ตัวนี้อ่ะเนี่ยที่มันเป็นกวางอ่ะ อู้น่ารักว่ะ เด็กขี้ ที่มันมีตัวที่อยู่ในนี้เลย ผมอยากได้ เนี่ย3ตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าเงินไม่มี เงินซื้อไม่พอนะครับเงินไม่พอ นี่เป็น ทำไมผมไม่มาดูแต่แรกวะโอ้เกิน ถ้าผมมาดูแต่แรกผมได้ตั้งนานแล้วเนี่ย นี่มีสไลเดอร์ด้วย แต่ว่ามันสไลด์ไม่ได้ เดี๋ยว เราไปเอาทำกิจกรรมเลยฮะ กิจกรรมก็คือนี้ดูนะ เราต้องเข้าอันนี้ให้ได้ เข้าอันนี้ปุ๊บใช่ไหมเราก็จะ ปูมออกแล้วก็ต้องโดนกล่องให้ได้ครับคือผมยังไม่ได้กล่องเลย ติดมาแล้วมาแล้วโอ้โห ยิงผิดจังหวะจริงๆครับ เอ้ยทำไงดีผมจะกระโดดขึ้นไป โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปบอกเหตุผลนะที่ผมไม่อยากเปิดหน้า กลับบ้านกัน เดี๋ยวก่อนที่จะกลับบ้านผมจะมาเล่นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับ กิจกรรมอะไรนะ มันอยู่ทางบ้านผมนี่หว่า ใช่ไหม นี่กิจกรรมทางบ้านนะ มันอยู่ทางบ้านนะแต่ว่าผมขอเล่นตรงนี้ก่อน เฮ้ย ยา นี่คือกิจกรรมทางบ้านนะครับ เข้าตรงนี้เรามันจะจับเวลาเรา ไป นี่ฮะ ต้องเร็วที่สุด อย่าไปมัวเก็บไอ้คงคลิปมงคลิปมัดเลยอะ เพราะมันเวลาสำคัญมากเกมนี้ กิจกรรมอุ้ยนี่ มันจะมาแข่งกับผมครับมันแข่งกับผม แน่นอนนะยังไงผมก็ทันนะ ผมจะติดตามเข้าไป โอเคเดี๋ยวผมไปเปิดคิงวับเลย โอเคนะ จะไปเปิดความลับในบ้านนะผมไม่อยากเปิดข้างนอก ผมก็จะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนที่นอนสัตว์ผมก่อนนะ น้ำทำไงอ่ะ ไอ้เชื่อ ชิมิ กา เอ้ยร้องอะไรของผมไม่รู้ แต่ที่จริงหมาผมนอนตรงนี้ แต่นะเก็บก่อน เก็บ ใครก็เต้นเพลงนี้บ้างอะ ไม่รู้ได้ยินผมร้องเปล่านะ โอ้ยคัน ผมเปิดพัดลมแป๊บนึงนะครับ โมชิโอโมโร โอเคเดี๋ยวผมเอาหมามันมานอนก่อน นี่หมาผม มาแล้วเจ้าหมา ไปผมก็เอานี่นะมานอนที่นอนใหม่ มีแอร์พร้อม โอเคไปบอกเหตุผลกันเลย คือเหตุผลที่ว่าผมไม่เปิดหน้าตั้งแต่3 ปีที่แล้ว อย่างหนึ่งคือผมอยากเป็นเหมือนพี่เนมครับ ผมก็เลยไม่เปิดหน้า ในเกมนี้นะ ที่ผมไม่ชอบเปิดหน้าในเกมนี้ก็เพราะว่า มันมีอย่างหนึ่งครับ คือผมไม่ชอบ คือหน้าผมอ่ะมันไม่ดูมันดูเท่นั่นแหละ แต่ว่าผมไม่อยากให้ใครเห็นหน้าผมครับในเกมเลยนะในเกมนะไม่ใช่ในนี้เพราะว่าผมเปิดหน้าไปแล้ว แต่ว่าตอนโตนะตอนโตในชีวิตจริงผมว่าผมจะปิดหน้านะ ผมจะปิดหน้าอีกครั้งนะครับตอนโตบอกไว้ก่อน คือผม ก็อยากจะเปิดหน้าให้ท่านผู้ชมดูแหละ แต่ ผมคิดก่อนนะครับผมพาหมาไปอาบน้ำ ก็คือที่ผมไม่ เปิดอยากเปิดหน้าก็มันมีเหตุผลนะ คือผมเคยเปิดหน้าแล้วเดินออกไปครั้งหนึ่งครับ เดินออกไปข้างนอก แล้วเว้ยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยมันเดินเข้ามามันมองหน้าผมอะ แล้วก็มีอีกคนนึงเดินมองมาแล้วก็มองหน้าผม3คนเลยนะ ผมก็เลยไม่ชอบมันฮะ คือเขามายืนดูกันเต็มเลย ไม่เขามายืนดูกัน3คนนะน่าจะเป็นเพื่อนกัน ผมก็เลยวิ่งเข้าบ้านเนี่ยจากนั้นผมก็เลยวิ่งหันหลัง ผมก็เลยหันหลังใช่หันหลัง จากนั้นแหละครับแล้วผมก็ ปิดหน้าเลยก็หันมา อีกครั้งใช่ไหมมันก็บอกว่า มันก็เห็นเรา มันน่าจะเป็นคนไทยอะฮะ แล้วผมเลยถามเฟซมันผมเลย แมวอยู่ไหนแล้ว ยัง เดี๋ยว แป๊บเดี๋ยวหนูจะไปตัก ก็คือ มันแล้วผมคุยเฟซกับมันเว้ยหน้าของเองอะดูเท่ แต่ว่าดูโหดร้ายมาก ผมก็เลยไม่ชอบมันครับ ผมเลยลบเฟซมันทิ้งไปเลยแล้วก็ นั่นแหละ แน่นอน ไม่เปิดหน้าเลยตั้งแต่ตอนนั้น แต่ว่าไอ้3คนนั้นอ่ะมันน่าจะเลิกเล่นเกมแล้วเพราะว่าผมไม่เจอมันอีกแล้วอ่ะ ตั้งแต่ผมลบเฟซมันไป <sighs> โอเคครับ ผมขอทำใจแป๊บหนึ่ง กับเรื่องนี้นะ เรื่องนี้คือ เกิดมานานแล้วไง คือไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะ ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เลยนะครับ ไม่เคยเล่าให้ใครฟังยกเว้นคนที่มาดูช่องผมเนี่ย ผมถึงจะเล่านะแล้วผมก็จะเปิดหน้า ผมจะเปิดละ โอเค เป็นครั้งแรกนะที่ผมจะได้เห็นหน้าผมอีกครั้งใน3 ปี ไป พร้อมนะ หน้าผมมันไม่ได้อยู่โซนบนเลยนะมันจะอยู่โซนล่างแต่ว่า ผมจะเปิดแบบนี้ เห็นตาผมแล้วใช่ไหม นี่ อันนี้คือหน้าจริงๆของผมเลยนะ นี่คือหน้าครับ แต่ว่า ใน3 ปีที่แล้วนะผมไม่ได้ใช้หน้านี้นะครับ ผมใช้หน้าบ้านๆฮะคือ หน้าเนี้ยฮะ ใน3 ปีที่แล้วผมใช้หน้านี้ นี่ ซึ่งผมเกลียดหน้านี้มาก แล้วก็ในปีที่ใน2 ปีแล้วผมใช้หน้านี้ แล้วก็ปีนี้ผมใช้ หน้านี้ เพราะว่ามันดูเท่ โอเคครับผมขอปิดหน้าแล้วนะ ผมเปิดละ ผมไม่เคยเปิดหน้าอีกต่อผม แล้วผมก็จะเปิดหน้าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะแล้วผมก็จะไม่เปิดหน้าอีกเลยนะ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย